ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมยุทธบารมีครับมีวัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับที่หายากนะครับมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับและยอดผู้ติดตามใน YouTube นะครับวันนี้ ต้องเป็นคลิปถือว่าพิเศษนะครับขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านที่กด ติดตามให้นะครับในช่อง YouTube ครบ 4,000 คนครับวันนี้ผมมาเปิดแบ่งปันราคาพิเศษเลยนะครับฉลอง ยอดผู้ติดตามครบ 4,000 คนนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์นะครับวันนี้นะครับ มาราคาพิเศษกันเลยพี่ๆนะครับ ช่องทางการติดต่อครับพี่ๆช่องทางการติดต่อวันนี้นะครับนี่ครับ นี่ อันนี้ ID Line นะครับพี่อันนี้เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0871361722 เหมือนเดิมนะครับหรือแอดไลน์มาตาม QR Code นี้ได้เลยนะครับพี่ๆนะ วันนี้วัตถุมงคลนะครับอันนี้นะครับนะ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะพี่ๆนะคลิปดีฉลอง 4,000 ผู้ติดตามนะครับนะอันนี้ผมเหลือ2รายการนะพี่ นะ นี่ที่ระลึกงานร่วมบุญเป็นเจ้าภาพครบรอบ10 ปีละสังขารของหลวงปู่วันนี้ผมก็จะแจกเหมือนเคยนะครับผมจะแจกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะแจกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะแจกวันนี้ ขออนุญาตนะครับไม่มียอดนะแจกเลยนะครับถ้าท่านใดปิดก่อน เจ้านะครับ บินที่1กับบินที่2ผมแจกเลยนะครับตามเลขนี้นะครับตามเลขนี้ครับผมมี2รายการนะพี่ๆใครเร็วใครได้นิดนึงนะครับไม่มียอดนะครับปิดเท่าไหร่ก็ได้ของแถมนะครับวันนี้เป็นคลิปพิเศษนิดนึงครับครบรอบผู้ติดตาม 4,000 คนนะครับนะเริ่มเลยครับพี่ๆวัตถุมงคลชิ้นแรกครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ นี่อันนี้เดิมๆเลยพี่กล่องเก่ามากนะครับ ศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญพร้อมกล่องเดิมนะครับ นี่ครับเหรียญรุ่นแรกครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับออกปี 2541 นะครับพี่ๆปี 2541 ดูสภาพผิวดิครับ ผิวเดิมมากนะครับพี่ๆผิวเดิมมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่ๆ รุ่นแรกนะครับผิวจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับจมูกจะเป็นแบบนี้ครับเข้มขลังครับสวยงามครับ สวยงามครับ original จากวัดเลยครับพี่ๆนะครับ แบบนี้ original เลยครับดูสภาพผิวนะครับ ใครยังไม่มีเก็บได้ครับพี่ๆเก็บได้ครับ นะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับศักดิ์ศรีรุ่นแรกปี 41 พร้อมกล่องเดิมนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ อันนี้ผมเปิดราคาพิเศษวันนี้วันเดียวใครเร็วใครได้ครับ ปกติผมเปิด900ครับ800-900ต้องมีครับอันนี้หลังยันจตุธาตุของหลวงปู่วันนี้ผมเอา500บาทครับพี่ๆนะครบรอบ 4,000 ผู้ติดตาม500บาทพอครับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญพร้อมกล่องนะครับหาไม่ได้นะครับ500นะวันนี้คลิปพิเศษต่อไปครับพี่ๆต่อไปนี่ครับ เป็นหล่อนะครับยืนครับที่ระลึกพระป่าสามัคคีปี 2555 หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญครับนะ ดูความสวยครับ นี่วันนี้ราคาพิเศษนะพี่ๆราคาพิเศษนะครับ ฉลองครบรอบ 4,000 นะครับผู้ติดตามนะครับนี่อุดมวลสารนะครับด้านใต้นะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับ ดูนะครับนี่ครับมวลสารวิเศษของหลวงปู่นะครับ นี่ครับ นี่ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นี่ครับดูนะครับความสวยนะครับ สวยนะครับนี่คมชัดลึกแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสุสานทุ่งมนนะครับหล่อยืนหลวงปู่หงส์ครับ พรหมปัญโญครับนี่ความสวยตามนี้เลยครับพี่ๆนะ วันนี้ผมเปิดแบ่งปันราคาพิเศษเอา500พอครับมานะครับแบ่งปันให้รู้จักนะครับ500ครับพี่ๆเผยแผ่บารมีหลวงปู่นะครับ อันไหนราคาไม่ได้ก็ว่ากันนะครับ อันนี้ครับ นะ เป็นพระพิฆเนศนะครับเนื้อเมฆพัดรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่นะครับด้านใต้มีรอยจานของหลวงปู่นะครับนะ อันนี้ผมได้มา2องค์นะครับมีพี่เขาปิดไปแล้ว1องค์นะครับนะนี่รอยจานชัดเจนนะครับไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะครับสวยๆนะครับ นี่ครับไม่ต้องส่องนะครับนี่พระพิฆเนศนะครับอาจารย์ใหญ่ของหลวงปู่นะครับเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับนี่ดูสวยๆเลยครับพี่ๆมี2องค์นะพี่เขาปิดผมไปองค์หนึ่งแล้วนะครับนะเหลือ2องค์นี่องค์หนึ่งนะผมเปิดราคาเดียวกันนะครับ 1,800 บาทนะเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะครับเขาปิดไปแล้วนะครับนี่ปกติผมเปิด 2,500 นะครับวันนี้ผมเอา 1,800 บาทนะครับ ชอบหลังไมค์ได้ครับจะต่อรองหรือจะอะไรคุยกันหลังไมค์นะพี่ๆนะ พระพิฆเนศนะครับออกปี 40 นะครับอันนี้ยุคต้นนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ 1,800 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ นะรายการต่อไปครับนี่ ผมได้มา2นะครับรุ่น1นะครับ สวยนะครับรูปหล่อนะครับฉลองโรงทานณเมตินะครับรุ่น1นะครับผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ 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 ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ นี่ครับ ต่อโค้ดนะครับรันเลขนะครับด้านใต้อุ่นมวลสารชัดเจนนะครับ นี่ครับติดจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับ หล่อฉลองโรงทานนะครับหล่อยอดนิยมนะครับตอนนี้เขาไล่เก็บกันนี่ต่อโค้ดที่สังคติอีกหนึ่งที่ครับ นี่ครับณเมติตรงนี้เลยนะครับนะ ผมมี2องค์นะพี่ๆผมมี2องค์นะครับหล่อฉลองโรงทานณเมติรุ่น1นะครับ ผมมี2องค์นะครับเนี่ย สวยเหมือนกันครับนี่ นะครับ เลขโค้ดเหมือนเลขมีตอกเลขเหมือนกันครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นเลข3หลักนะพี่ๆ นี่ครับ731ครับเลข3หลักต่อโค้ดตรงนี้ครับ ประกันแท้นะครับประกันแท้นะ นี่ครับ อันนี้ผมเปิดแบ่งปันครับพี่ๆนะหล่อฉลองโรงทานณเมติผมได้มา2องค์ผมเปิดแบ่งปันนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับ วันนี้ครับผมเอาองค์ละ800 บาทครับพี่ๆนะ800 บาทพอนะครับท่านใดสนใจติดต่อมารุ่น1นะครับโรงทานรุ่น1นะ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป อันนี้ก็ เป็นสมเด็จนะครับตะกรุดเงินคู่นะครับ เป็นตะกรุดเงินครับออกปี50นะครับรุ่นฉลองอุโบสถนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับผมได้มา2องค์นะพี่ๆได้มา2องค์นะครับ นี่ครับนี่ตะกรุดอยู่นี่ครับตะกรุดนะครับด้านหลังเป็นรูปหลวงปู่นะครับนี่ครับเป็นรูปหลวงปู่ฝังพลอยเสกนะครับ นี่ครับ ดูมวลสารนะครับนี่โรยผงตะไบทองนะครับ นี่ฝังพลอยโรยผงตะไบทองนะครับพี่ๆ นี่นะครับนี่ตะกรุดนะครับ นี่ครับ ผมมี2องค์ครับวันนี้ราคาพิเศษผมเปิดองค์ละ500 บาทพอครับพี่ๆนะ500 บาทนะครับใครรับคู่ลดได้ครับนะองค์ละ500พอครับสมเด็จนะครับ สมเด็จหลวงปู่หงส์นะครับตะกรุด นะครับตะกรุดเงินนะครับฝังพลอยเสกนะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป ต่อไปนะครับนี่ครับ มีคนถามหาเยอะเหลือเกินครับวันนี้ได้มาแล้วเบี้ยแก้ครับพี่เบี้ยแก้หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญปี46นะครับด้านหน้าเป็น สารยันนะครับที่หลวงปู่เขียนครับเป็น นะครับยันสารพัดกันนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผมมีมา2ชุดนะครับ ผมมีมา2ชุดเบี้ยแก้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแกะให้ดูลูกเบี้ยนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่หลวงปู่จานมือเองครับออกปี46แท้ทันนะครับฝังตะกรุดอุดชนโลงนะครับชัดเจนนะครับ นี่นะครับประกันแท้นะครับนี่ฝังตะกรุดอุดชนโลงนะครับชัดเจนนะครับพี่ๆนี่ครับนะ ประกันแท้เลยนะครับนี่ประกันแท้เลยนะครับนี่ นะครับผมมีมา2ชุดนะครับวันนี้ครับ นี่ด้านหลังเป็นจีวรหลวงปู่นะแล้วก็มีคาถาด้วยนะครับพี่ๆวันนี้นะครับคลิปที่แล้วเปิด900ครับจำได้ วันนี้ครับ ฉลองผู้ติดตาม 4,000 คนครับ นะ จาก900ครับวันนี้เอาเท่าทุนครับ700 บาทครับพี่ๆ700 บาทพอครับลูกละ700พอครับท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ นะสนใจติดต่อมานะครับนี่ครับเบอร์โทรแล้วก็แอดไลน์มานะครับนะ ของแถมยังอยู่ครับพี่ๆใครเร็วใครได้นะมี2รางวัลนะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป นะครับ ปิดตาครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ รุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับออกพิธีเสาห้าวันนี้ได้มาองค์เดียวครับพี่ๆนี่ดูความสวยนะครับโอ้โหมือเต็มนะครับโรยผงตะไบทองนะครับฝังตะกรุดเงินคู่นะครับไม่ต้องลงกล้องเลยครับนี่ดูนะครับ นี่มือเป็นมือนะครับ นี่ด้านหลังนะครับหลวงปู่หงส์นะครับเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับปิดตา วันนี้ปิดตาผมเอา500พอครับนะ ฉลองผู้ติดตามครบ 4,000 คนครับ500เฉพาะคลิปนี้นะพี่ๆเฉพาะคลิปนี้นะครับใครชมก็ นะครับถือว่าไม่พลาดและการคลิปนี้ราคาเบาๆครับ500 บาทครับพี่ๆนะ500 บาทพอครับต่อไปครับพี่ๆต่อไป นี่ หายากครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับนี่ออกปีนะครับ2547นะครับยุคต้นกล่องเก่ามากนะครับพระพิฆเนศเนื้อสามกษัตริย์นะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญครับพี่ดูสภาพกล่อง นะครับเก่าขนาดไหนนะครับนี่ เนื้อสามกษัตริย์นะครับเปิด 1,500 ครับในกลุ่มเปิดกัน 1,500 นะครับนี่เนื้อสามกษัตริย์ไม่ใช่เนื้อล่างๆครับอันนี้เนื้อสามกษัตริย์วันนี้ครับ ใครเร็วใครได้ครับพระพิฆเนศหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญครับนี่ปางประทานพรนะครับอาจารย์ใหญ่ของหลวงปู่นะครับออกปี47นะครับแท้ทันหลวงปู่ครับนะวันนี้ผมเปิดราคาแบ่งปันนะครับผมเอา900 บาทพอครับ ใครเร็วใครได้ครับพี่ๆ900 บาทนะครับพระพิฆเนศหลวงปู่นะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป พระกิ่งครับชัยวัฒน์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญครับรุ่นสุดท้ายนะครับนะอันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่นะครับยิงเลเซอร์ด้านก้นนะครับนะได้มา1องค์ครับวันนี้ราคาเบาๆเลยกิ่งชัยวัฒน์ครับมีกิ่งนะครับมีเสียงกิ่งนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับหลวงปู่ปลุกเสกเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับนะ นี่ดังนะครับอ่ะผมเปิด500 บาทครับพี่ๆเอา500 บาทพอครับนะนี่หลวงปู่หงส์นะครับยิงเลเซอร์นะครับ500 บาทพอครับพี่ๆต่อไปครับพี่ๆต่อไป เหรียญนี้ไม่ค่อยเจอครับนี่สวยนะครับผมบอกเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นทรัพย์รุ่งเรืองปี 2544 นะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับด้านหลังเป็นนาคปกนะครับด้านหลังเป็นนาคปกนะครับดูใบหน้าหลวงปู่นะครับ สวยงามนะครับเหรียญเหมือนมีชีวิตนะครับนี่ ผมชัดเจนนะครับโอ้โหเก่าเดิมเลยนะพี่ๆเก่าเดิมเลยนะครับพี่ๆอ่ะ วันนี้ผมเปิดราคาแบ่งปันครับนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมเอาเหรียญละนะครับ700 บาทครับพี่ๆ700 บาทพอครับปี44ยุคต้นนะครับยุคต้นเลยนะครับ ปี44นะครับ ต่อไปครับพี่ๆนะ นี่ครับเม็ดดุมเสาห้าครับแช่น้ำมนต์นะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ เม็ดกระดุมเสาห้าหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญครับแช่น้ำมนต์นะครับออกปี43นะครับปลุกเสกพิธีเสาห้านะครับปลุกเสกพิธีเสาห้านะครับ นะครับความสวยก็ตามภาพนะครับผมมีมาอยู่2เม็ดนะครับนี่ดูความสวยนะครับ นี่ครับพี่ๆนี่ครับ เหมือนหลวงปู่มีชีวิตเลยนะครับนี่สวยงามครับรุ่นเสาห้านะครับปี43นะครับนี่นะเมตินะครับเอาผมเอานะครับมี2รายการนะครับ ใครอยากยกอยากแยกก็ว่าไปผมเอาถ้าแยกเม็ดละ500ครับถ้ายกก็มาคุยกันนะครับพี่ๆนะครับถ้ายกก็มาคุยกันนะครับวันนี้ราคาพิเศษนะครับ ราคาพิเศษนะครับอ่ะ นี่ รายการต่อไปครับ อันนี้เป็น rare item ของคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าในไทยไม่เหลือแล้วนะครับเหรียญตอนนี้หายากเหลือเกินนะครับ เป็นเหรียญนี่นะครับสร้างจตุรมุขของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับนี่รุ่นหนึ่งครับเหรียญสร้างจตุรมุขนะครับรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้จตุรมุขก็เป็น นะครับเป็นที่ไว้นะครับสรีระสังขารของหลวงปู่นะครับ นะครับหลวงปู่ท่าน จัดสร้างให้ท่าน ออกเหรียญรุ่นนี้มานะครับตอนนี้ไปอยู่ต่างประเทศหมดเลยนะครับลูกศิษย์เอาไปหมดเลยนะครับตอนนี้อยู่ในไทยเพียงไม่กี่เหรียญนะครับพี่ๆรุ่นหนึ่งนะครับหลวงปู่ท่านบอกไว้ว่า หลวงปู่ท่าน อยากอยู่ถึง100 ปีนะครับแต่ท่านคงอยู่ไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับด้วยสังขารคนเราไม่แน่นอนครับหลวงปู่ก็บอกมีดำริสร้างนะครับมีดำริสร้างนะครับปราสาทจตุรมุขนะครับเพื่อไว้สรีระสังขารของท่านเองนะครับนะเหรียญดีนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเหรียญดีนะครับหายากนะครับรุ่นหนึ่งนะพี่ๆเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับพร้อมสายสิญจน์เดิมนะครับพร้อมสายสิญจน์เดิมในพิธีนะครับ นี่ สร้างจตุรมุขรุ่นหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ รุ่นสร้างปราสาทจตุรมุขรุ่นหนึ่งครับนี่ครับ นี่นะครับณเมตินะครับนี่หลวงปู่นั่งนะครับ ต่อโค้ดหอหีบตรงนี้ครับ นี่ครับหอหีบเลยนะครับต่อหอหีบตรงนี้นะครับพี่ๆ ต่อหอหีบตรงนี้ครับ ประกันแท้ครับนะผมมีมา2เหรียญครับพี่ๆนะครับผมมีมา2เหรียญนะครับไปดูราคาก่อนได้นะครับเขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับเหรียญนี้หายากนะครับออกต่างประเทศเยอะมากนะครับไม่ค่อยมีใครไม่ค่อยมีเจอครับเป็นเหรียญยุคต้นนะครับเป็นเหรียญยุคต้นนะครับพี่ๆเอาปีนะครับ2546นะครับ อันนี้ณเวลานี้จตุรมุขนะครับก็เป็นที่ไว้สรีระสังขารของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หงส์นะครับนะผมมีมา2เหรียญนะพี่ๆผมเปิดแบ่งปันเลย นะครับนะวันนี้พร้อมสายสิญจน์เดิมนะครับหายากเอาเหรียญละ900บาทนะครับพี่ๆ900บาทพอครับมี2เหรียญใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับ900บาทนะครับ นะ สายสิญจน์เดิมนะครับหายากนะครับสายสิญจน์เดิมในพิธีเลยนะครับต่อไปครับพี่ๆต่อไป นี่ครับ สุดยอดของเด็ด นะครับ นี่นะครับปลัดขิก ปี46นะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับมี2พิมพ์นะพี่ๆผมมีอย่างละ3นะครับ <coughs> ผมมีอย่างละ3นะครับนะอันนี้เป็นพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ขี่ นะครับอันนี้เป็นเสือนะครับเสือนะครับ ขี่เสือนะครับเป็นพิมพ์ขี่เสือผมมี3นะครับ พิมพ์ขี่จระเข้ มี3ครับเดี๋ยวมาไล่เลี้ยงให้ดูครับพี่ๆนี่ <coughs> นี่ครับด้านหน้าเป็นยันสารพัดกันของหลวงปู่นะครับยันสารพัดกันนะครับนี่ นะเดี๋ยวผมให้ดูพิมพ์ ขี่จระเข้ก่อนนะครับด้านหลังก็ติดจีวรพร้อมใบคาถาเดิมนะครับ นี่ครับ ฝังตะกรุดนะฝังตะกรุดทุกดอกนะครับ นี่ครับหลวงปู่จานมือครับออกปี46ครับพี่ๆออกปี46นะครับยุคต้นนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้เป็น เสือเป็นจระเข้ครับพี่ๆนะโทษทีเป็นจระเข้ครับอันนี้เป็นพิมพ์จระเข้นะครับอันนี้ตะกรุดฝังอยู่ด้านหน้านะครับพี่ๆออกปี46นะครับ นะครับพิมพ์ขี่จระเข้นี่นะครับเดชนะครับบารมีอำนาจนะครับวาสนานะครับหาขายได้ทุกอย่างยันหลวงปู่นะครับ ยันสารพัดกันของหลวงปู่นะครับนี่นะครับ นะครับนี่ เดิมๆนะครับฝังตะกรุดมาผมมีอยู่3นะครับ นะขี่จระเข้ผมมีอยู่3นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ขี่เสือครับต่อไปขี่เสือ นี่ ครับพี่ๆขี่เสือนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูครับด้านหน้าเป็นยันสารพัดกันเหมือนกันครับด้านหลังติดจีวรและใบคาถานะครับฝังตะกรุด เหมือนกันครับนี่เป็นขี่เสือนะครับ นี่ครับ ขี่เสือครับมานี่ครับ นี่ฝังตะกรุดด้านหน้าครับหลวงปู่จานมือครับจานมือด้านใต้นะครับด้านบน นะครับนี่ครับตะกรุดหลวงปู่หงออกปี46นะครับหายากครับตะกรุดนะครับ เขาเรียกตะกรุดไม้ครับ เขาควายแกะนะครับ ไม้กระพี้เขาควายแกะนะครับเขาว่านะครับนะสวยงามครับ นะครับเขาควายแกะไม้กระพี้นะครับ เป็นไม้ล้างอาถรรพ์นะครับไม้ล้างอาถรรพ์นะอ่ะผมมีนะครับ มี2พิมพ์นะครับพี่ๆนะครับ มี2พิมพ์นะครับ วันนี้ครับ อ่ะ อย่างละ3นะ พี่อ่ะนี่ครับ ผมมีพิมพ์ขี่ นะครับจระมีเสือนะครับขี่เสือ3นะครับ ขี่จระเข้3เหมือนกันนะครับวันนี้ผมเปิดนะครับ เอาราคาเท่ากันเลยพี่วันนี้พิเศษนะครับเอา700บาทครับ700ครับถ้ารับเป็นคู่นะครับขี่จระเข้กับขี่เสืออย่างนี้นะครับเก็บเป็นคู่ก็ดีนะครับ ถ้าเก็บเป็นคู่นะครับ ถ้าเดี่ยวครับถ้าเดี่ยวผมเอาองค์ละ700นะครับ ถ้าเก็บเป็นคู่นะครับถ้าเก็บเป็นคู่ผมเอาคู่ละ 1,200 พอครับอ้าวไวๆเลยครับพี่คู่ละ 1,200 ผมลดให้นะครับถ้าเก็บเดี่ยว700ครับถ้าเก็บคู่เอา 1,200 ครับ นะคู่พิมพ์นะครับอ่ะ นะครับพี่ๆนะครับวันนี้ครับ นะครับ วันนี้ก็ครบถ้วนครับพี่ๆครบถ้วนนะอ่ะ นี่ครับ นี่ครับพี่ๆอ่ะของแถมอย่าลืมนะพี่ๆท่านใดปิดพระมาก่อนก็ได้ก่อนนะผมมีแค่2รายการนะครับผมมีแค่2รายการนะครับช่องทางการติดต่อนะครับก่อนจะจากลาวันนี้นะครับนะ ยุทธบารมีนะครับนี่ 0871361722 นะครับ แอดไลน์มาตาม QR Code หรือแอดมาตามเบอร์ก็ได้พี่อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและติดตามผมมาครบ 4,000 ผู้ติดตามนะครับในช่อง YouTube นะครับวันนี้เป็นคลิปพิเศษจริงๆราคาพิเศษจริงๆครับพี่ๆแบ่งปันให้พี่ๆได้เก็บวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับซึ่งหายากขึ้นทุกวันนะครับพี่ๆนะหายากขึ้นทุกวันแล้วนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์ราคาแบบนี้นะไม่มีนะครับวันนี้ผมขอบารมีของหลวงปู่หงส์ภูมิปัญโยครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ จงอำนวยอวยใจให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้เช่าวัตถุมงคลกับผมไปนะครับ มีเงินมีทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ๆนะร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปนะครับวันนี้ผมยุทธบารมีก็ต้องขอกราบลาพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่สวัสดี